ติช่าประเดิม Call out ครั้งแรกก็โดนทัวร์ลงทันที สำหรับสาวติช่ากันติชาชุมมะนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ Call out แสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ค่ะ แต่กลับถูกชาวเน็ตทัวร์ลงสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะคะ ถึงขั้นติดเทรนด์ Twitter แฮชแท็ก ติช่ากันเลยทีเดียวค่ะ จากโพสต์ Instagram ของสาวติช่ากันติชาชุมมะที่เคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์บ้านเมืองไทย ที่ตนเห็นว่าไม่ไหวแล้ว จึงออกมาพูดโดยไม่ขอเอาเรื่องชื่อเสียงศิลปินและความดังเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ โดยติช่านะคะได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมผ่านแคปชั่น ระบุข้อความนะคะว่า Hey I am pretty anxious about posting this but here it is นะคะ อยากให้อ่านให้จบนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆ และปลอดภัยทุกคนนะคะ ซึ่งจากโพสต์ Instagram ของติช่าเนี่ยก็ได้รับการตอบกลับจากแฟนคลับที่รอคอยการเคลื่อนไหว หรือออกมา call out จากเธอเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับใน Twitter นะคะ ติช่าถูกพูดถึงในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ภายใต้ แฮชแท็ก ติช่านั่นเอง เธอเนี่ยถูกวิจารณ์ทั้งเรื่องของการผิดหวังว่าทำไมเพิ่งจะออกมา call out หรือบางคนเนี่ยติดใจกับ สาม ประโยคสุดท้ายในโพสต์ของเธอค่ะ โดยติช่านะคะได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ระบุว่า สวัสดีค่ะทุกคนมันก็สักพักแล้วที่ชาโพสต์ข้อความยาวๆแบบนี้ หรืออาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ แม้แต่การเขียนตอนนี้ก็รู้สึกว่าประหม่า แต่มันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจและอัดอั้นมาเป็นเวลานานแล้ว ที่ชาออกมาโพสต์ในวันนี้ เพราะว่าชาอยากพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ ไม่ใช่ในฐานะศิลปิน อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าดารา แต่ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ชาเข้าใจดีว่ามันอาจจะช้าไปมาก และยังไงก็จะมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กับการที่เพิ่งออกมาโพสต์ในครั้งนี้ ที่ชาเงียบไปนานเพราะตอนนั้นติช่าไม่ได้มีความเข้าใจอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก และไม่อยากออกมาพูดในเรื่องที่เรายังไม่มั่นใจว่ารู้ดีพอหรือยัง ที่ผ่านมาชาถูกวิจารณ์อย่างหนักทำให้ชาทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง จนชาเองก็สูญเสียความมั่นใจทำให้ไม่สามารถพูดสิ่งที่ควรพูดออกมาได้ทำไมต้องพูดตอนนี้ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แย่มากๆ แย่จนทนไม่ไหวแล้วที่ผ่านมาชาได้ร่วมงานกับองค์กรหนึ่ง และได้เจอกับคนมากมายที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ทุกครั้งที่เข้าไปให้ถุงยังชีพก็ได้มีโอกาสพูดคุยฟังประสบการณ์ของพวกเขา ทั้งเด็กถึงผู้ใหญ่สูงอายุที่พวกเขาน่าสงสารจริงๆ จำได้ว่าไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนที่ชานำอาหารไปแจก ชาได้เจอกับคุณยายที่อยู่คนเดียวในบ้าน คุณยายยกมือไหว้พร้อมน้ำตา คุณยายพูดว่าขอบคุณมากและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุยกันสักพักเลยได้รู้ว่าคุณยายขยับตัวลำบากบริเวณร่างกายช่วงล่าง ลูกของเขาต้องทำงานหนักเป็นพิเศษช่วงโควิด เพราะว่าเป็นคนหารายได้ให้กับครอบครัว และด้วยความที่คุณยายเป็นผู้สูงอายุก็มีสิทธิ์เสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป ก่อนจากไปเราได้ถามเขาว่าต้องการอะไรอีกไหม คุณยายบอกว่าต้องการผ้าอ้อมสำหรับผู้สูงวัย เพราะว่าการไปห้องน้ำแต่ละครั้งมันยากลำบากมาก และอีกหลายๆบ้านในชุมชนที่เมื่อคนหนึ่งติดเชื้อก็ต้องกักตัวทั้งบ้าน มันลำบากมากสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำ ไหนจะผู้ที่มีโรคประจำตัวและคนที่ไม่มีแม้แต่อะไรจะกิน เหตุการณ์นั้นทำให้ชายิ่งรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง หากเรายังมีกำลังอยู่เราก็อยากช่วย การได้ทำแคมเปญ สิบเก้า บาท หนึ่ง มื้อ โดยการนำอาหารไปส่งให้ชุมชน ช่วยหาเตียงให้ผู้ป่วยที่ติดโควิด นำสิ่งของไปให้เด็กและผู้ป่วยที่โรงพยาบาล รวมถึงคนงานก่อสร้าง ทำให้ชาได้เห็นกับตาตัวเอง และเรียนรู้มากขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆ และขณะที่คุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ ทีมของเราก็เข้าไปช่วยชุมชนทุกวัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือเหล่านี้มันก็ไม่เพียงพอ ทุกคนทำด้วยความเต็มที่และความเต็มใจ แต่ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่การจัดการกับสถานการณ์ตอนนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราอยากลุกขึ้นมาพูด ถึงแม้ว่ามันอาจจะเสี่ยงในการถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกรอบ แค่ตอนนี้ความอัดอั้นในใจมันมีมากกว่าความกลัวที่เคยมีมา ตอนนี้ความพยายามเป็นอยู่ของประชาชนมันแย่มาก หลายๆคนต้องเข้ามาช่วยกันเอง เพราะการจัดการที่ไม่ดีของคนมีอำนาจ ไม่มีการควบคุมที่ดีสำหรับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสเพิ่มขึ้นทุกวัน ไหนจะคนป่วยที่ต้องการเตียงอยู่มาก ไหนจะคนที่ไม่ได้รับการเยียวยา เช่นธุรกิจที่โดนปิดไป คนที่ถูกออกจากงานโดยไม่มีเงินเก็บ และอีกหลายๆคนที่ไม่สามารถหาที่รักษาแล้วต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือแย่กว่านั้นถูกกักตัวอยู่ที่แคมป์ แล้วพวกเขาจะอยู่ได้อย่างไรในความย่ำแย่แบบนี้ ทุกวันนี้มีคนเขียนข้อความมาขอความช่วยเหลือเยอะมาก ทั้งเรื่องการติดโควิด หาเตียง แม่ขอเงินไปซื้อนม ให้ลูกกิน บอกว่าเขาไม่เหลืออะไรจะสู้ต่อไปแล้ว ชาใจสลายไปเลย มันหดหู่เหลือเกิน ชาหวังว่าคนที่มีอำนาจจะมีความรับผิดชอบอย่างจริงจัง เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของประชาชน เข้าใจว่าสถานการณ์โควิดไม่มีใครคาดคิด และอยากให้เกิดขึ้น แต่นี่ผ่านมาสองปีแล้ว ชาหวังจริงๆว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในวิกฤตแบบนี้ ทำให้เห็นว่าผู้คนพร้อมจะช่วยเหลือกันและกัน ตั้งแต่คนด่านหน้าจนถึงประชาชนธรรมดาที่ร่วมด้วยช่วยกัน เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น ความพยายามของคุณมันไม่เสียเปล่า มันมีหลายๆคนรวมถึงเราด้วยที่รู้สึกขอบคุณและดีใจกับสิ่งที่คุณทำ การร่วมมือของแต่ละคนสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไม่สำคัญว่าจะมากหรือน้อย การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงคือณเวลาที่คุณตัดสินใจไป ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างให้ดีขึ้น ต่อจากนี้ใครเห็นสิ่งที่มีประโยชน์สามารถคอมเมนต์หรือแชร์ข้อมูลกันได้นะคะ ขอไม่หยาบคายนะคะ ส่วนชาเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ช่าจะใช้เสียงของตัวเองให้มากขึ้นกับสิ่งที่เราเห็นว่าควรและเข้าใจค่ะ สุดท้ายนี้สำหรับคนที่คอย support และใจดีกับช่ามาตลอด ช่าอยากบอกว่าขอบคุณมาก มันมีความหมายมากจริงๆ ดูแลตัวเองนะ ติช่า และสำหรับบนโลก Twitter นะคะ ที่ออกมาดราม่ากันสนั่นหวั่นไหวเลยหลังจากที่ติช่าออกมา call out แบบนี้นะคะ บางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่า call out ในวันที่ตัวเองเดือดร้อนขอปัดตกไม่รับนะคะ ที่ผ่านมาคุณนิ่งเฉยกับความเดือดร้อนของคนอื่น สถานการณ์ต่างๆคุณสามารถศึกษาได้ สอบถามคนอื่นได้ มันไม่ได้ช้าไปค่ะ แต่มันแค่ไม่มีค่าแล้ว บางคนก็บอกนะคะว่าก็คือโดนมาถึงตัวเองเลยไม่ไหวต้องออกมาสักหน่อย อ๋อค่ะ พิมพ์ซะยาวเลยไร้สาระทั้งหมดขอปัดตกนะคะ และที่สำคัญโควิดมันมา สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน บางคนก็บอกนะคะว่าคำถามเดียวเลยถ้าประเทศไทยมีคนที่มัวลังเลแบบติช่าสักกี่ล้านคน แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนที่ค่อยๆติดเชื้อหรือว่าตายเรื่อยๆ ติช่าว่าชีวิตของคนไทยมันรอคนแบบติช่ามานั่งคิดได้ไหวไหมอะ ไม่ตอบให้นะ เพราะเห็นขอเวลาศึกษาเพิ่มเติมมานานแล้ว นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะคะที่อยู่บนโลก Twitter ที่กำลังเดือดดาล แฮชแท็กติช่าเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นเทรนด์ Twitter กันเลยทีเดียวค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ